ว่าช่วงนี้ละครเยอะมากเลย
อืม
ใช่ค่ะ ของคุณตู่ก็บัลลังก์ดอกไม้นะคะ ก็เพิ่งจะเปิดกล้องกันไป แล้ววันนี้บวงสรวงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก่อนจะแต่งงานเนาะ
อ
<laughs> จืริงๆของพี่ตู่ก็รับเอาไว้ตั้งแต่แบบว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ม
แล้วก็ก็อยากเล่นด้วยเรื่องนี้อืมตอนนี้มี
แล้วมันจะอยู่มันจะอยู่ใน loop ที่เราวางแผนไว้ครับว่าจะ
จริงๆอะค่ะ ก็จริงๆว่าเวลาลูปอะมันพอดีอะค่ะ แต่ว่าอาจจะมีบางเรื่องที่อาจจะปิดกล้องยังไม่ปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยอาจจะคาบเกี่ยวกันช่วงนี้ก็เลยอาจจะหนักนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ว่าก็ใกล้จะปิดละ
อย่าง
ก็จะได้ลุยเรื่องนี้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
อย่างตอนนี้มีละครอยู่กี่เรื่องคะพี่
สี่ <laughs> จริงๆเนยจะรับทีละสองเรื่องอยู่แล้วค่ะ คิวละเรื่องอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่ล็อตเก่ามันปิดช้าค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่ามาอยู่ด้วยกันหมดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าใกล้ละเรื่องอื่นๆก็ประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละค่ะ ก็ใกล้จะปิดละ
เรื่องนี้มีเวลาไหมคะพี่แบบการเตรียมงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเวลาเลยค่ะ ยังไม่ได้เตรียมงานแต่งเลยอ่ะ
อืม
อืม
แล้ว
ตอนนี้
อืม
ตอนนี้มี
ไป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 ถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่เนย
ผู้ชายก็บ่นละ ก็ประมาณ
<chuckles>
ห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอคะ
โอ้ ไม่น้อยจังอะ
ทุกคนนึกว่าห้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเท่าเดิมเลยค่ะก็คือแค่จองโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็
ครับ
เริ่มดูชุดของตัวเองละ
อืม
แต่ว่ายังได้ไม่ครบที่ต้องใช้ค่ะ แล้วก็นอกนั้นก็ให้
เรา
organize ดูหลักๆ เราจะดูเรื่องชุดกับเรื่องการ์ด
ครับ
อืม
เรื่องรายชื่ออะค่ะสำคัญเหมือนกัน
อืม
คือแต่ละวันจะต้องมีรายชื่อเพิ่มมาทุกวันอะไรเงี้ยบางทีเราแบบมันก็ยากเนาะคะ
อืม
บางทีเราก็ค่อยๆ list ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ชุดนี่ดูไว้กี่ชุด
อืม
อ่ามีชุดหมั้นนะคะ แล้วก็ชุดแต่งก็รวมๆแล้วน่าจะประมาณสี่ชุด
อืม
อืม
นี่ต้องแบบ import ไปดูจากต่างประเทศเลยหรือเปล่าครับพี่เนย
ไม่ได้ไปดูเลยค่ะ ดูที่เมืองไทยนี่แหละ แต่ว่าอาจจะมีอาจจะเป็นบางชุดที่ต้องเอาเข้ามา แต่ว่าก็มีร้านที่เขาเอาเข้ามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เราแค่ไปลองว่าเราใส่สวยหรือเปล่า
อืมธีมงานเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ออกเป็นแนวน่ารักน่ารักค่ะ อยากให้ทุกคนแบบว่าดูอบอุ่นอะไรอย่างนี
อืม้สีอะไรคะ
สีก็ออกแบบพาสเทลพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้วันไหนอะไรยังไงคะพี่
เดือนกันยาค่ะ เดี๋ยววันจะเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีนึงค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยจะเป็นตอนนี้เป็นสองวันละ
อืม
เป็นมั่นวันหนึ่งแล้วก็ฉลองวันหนึ่งค่ะ
อืม
ตอนนี้เรามีชุด
ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นเลยค่ะ แต่ตื่นเต้นกลัวจะไม่ทัน
อืม
<laughs> คือตอนแรกอะอย่างปีที่แล้วอะค่ะเนยก็บอกว่าขอให้ละครปิดกล้องให้หมดก่อนแล้วเราจะได้แต่งอะไรเงี้ย ก็ประมาณตอนนั้นมีเวลาเกือบปี แต่พอมาเดือนนี้ถ้านับจริงๆแล้วมีเวลาแค่เจ็ด เจ็ดเดือนอีกแล้วอะค่ะ ก็เร็วเหมือนกันเนาะ ก็คือเดือนกันยาเราไม่ต้องนับเพราะเราแต่งประมาณต้นๆอยู่แล้ว
อืม
ก็ประมาณเจ็ดเดือนค่ะ ที่เหลือก็ตอนนี้ก็ต้องเร่งเต็มที่
เดี๋ยว
ก็กำลังดูแล้วจะถ่ายพรีเวดดิ้งที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่ทำได้ก็จะรีบๆทำไปก่อน
อืม
เดี๋ยวอีกเวลาอีกไม่เยอะกลัวเตรียมงานไม่ทันไหมคะเนี่ย
กลัวเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็แบบ กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์พอบอกห้าเปอร์เซ็นต์ทุกคนแบบเฮ้ยทำไมแบบยังไม่ทำอะไรอีกอะไรเงี้ยค่ะด้วยความที่เราคิดว่าเวลายังมีอะไรเงี้ย
อืม ฝ่ายชายพูดยังไงบ้างตอนนี้แบบเออเร่งเร่งอยู่ยังไงหรือเปล่า
พี่อาร์มบอกยังไงเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ย อะไรอย่างงี้เขากลัวไม่ทันเขาให้เราเลือกทุกอย่างเลยอะค่ะว่าเราอยากได้แบบไหนเขากลัวแบบว่าถ้าจัดการเองเราจะไม่ถูกใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแล้วเราก็เลือกเองสุดท้ายเขาก็บอกดูดูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูจะไม่ทันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
วันไหนลงตัว
กดดันไหมคะว่าที่เจ้าบ่าวเร่งแล้ว
เขาก็กลัวเราจะไม่ทันแหละค่ะเขาก็บอกไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันที่ไหนดีคิดหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เรามีคิดไว้หรือยังครับว่าพรีเวดดิ้งสถานที่ไหน
ก็คงมีทะเลอะค่ะคืออยากจะไปที่อะไรที่แบบว่าเราชอบไปกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมจะแบบมีลงใต้ไปกลับบ้านไปถ่ายที่บ้านอะไรยังไงไหม
น่าจะน่าจะเป็นทะเลที่ใต้นะคะเพราะเราชอบไปกันอยู่แล้ว
อืม อืม
นะคะถามถึงธุร
วันวันนี้ลงตัวยัง
วันลงตัวแล้วค่ะแต่ว่ายังเดี๋ยวดิเดี๋ยว
<laughs>
<laughs> กันยาแน่นอนค่ะแต่ว่าเดี๋ยววันที่เดี๋ยวดูอีกทีนึง
อืม
ไม่รู้เขาถือหรืออะไรไม่รู้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆแล้วบอกพี่ๆอีกทีนึงดีกว่า
อ๋อ
พี่นายคะถามถึงธุรกิจหน่อยเห็นว่าเหมือนแบบว่าตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ธุรกิจตอนนี้ก็โอเคค่ะแล้วก็เดือนหน้าก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่สูตรใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีกล่องใหม่ด้วยเป็นกันปลอมอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
แต่มันมีปลอมเยอะมากเลยตอนนี้มีแบบตรวจสอบหรืออะไรอย่างนี้
ปลอมเยอะมากค่ะแต่ว่าเดือนหน้าเราจะไม่มีการปลอมแล้วทุกอย่างจะเช็คได้แบบกล่องต่อกล่องเลยค่ะลูกค้าสามารถเช็คแบบว่า
อืม อืม
คิว อาร์ code เอาโค้ดไปเช็คในอ่าเว็บไซต์แล้วก็รู้เลยว่าของจริงของปลอมคือเช็คได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะเราเราจะไม่มีเรื่องของปลอมอีกต่อไปค่ะ
เห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนพนักงานออกด้วยนี่เป็นความจริงไหม
ปรับเปลี่ยนนะคะน่าน่าน่าจะไม่ได้เยอะค่ะน่าจะมีบางส่วนที่อาจจะไม่ผ่านงานหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า
ของความเยอะนี่มันทำให้ยอดขายของเราตกลงไหมครับ
ตกไปเยอะมากเลยค่ะ <laughs> ด้วยด้วยความที่เศรษฐกิจด้วยและของปลอมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีผลกับกับยอดค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามจะปรับเปลี่ยนใหม่ในเดือนกุมภาเนี้ยค่ะเดือนหน้าเนยก็เลยยุ่งๆนิดนึงก็เลยแบบไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม